ก็ตื่นเต้นดีนะครับ เพราะว่าเป็นการที่กลับมาพร้อมกับใช้ชื่อของตัวเองเลย เป็นสารสกัดตัวใหม่ ซึ่งเข้มข้นกว่าเดิม ตัวนี้ที่เราเรียกกันว่าเป็นแอมพูนะครับ หลายคนคงอาจจะรู้จัก ตอนนี้เวลาผมไปไหนมาไหนเนี่ย ทุกคนก็จะบอกว่าผมเป็นเจ้าพ่อปลูกผม <laughs> มันเลยเหมือนมีอะไรมาค้ำคอเราอยู่ ว่าเป็นสร้างความกดดันให้กับเรา ผมก็ไปกดดันกับทีม อาร์ แอนด์ ดี ต่อไปกดดันกับทางโรงงานต่อเพื่อที่จะให้ Product หรือให้ตัวผลิตภัณฑ์หรือสินค้าเนี่ยออกมาให้ดีที่สุด แล้วแทบจะได้ผลกับทุกคนมากที่สุด แล้วก็ได้ผลอย่างเร็วที่สุด เพราะฉะนั้นก็เลยออกมาเป็น Ampoule คำว่า Ampoule นั้นก็คือตัวสารสกัดแบบเข้มข้น นั่นหมายความว่าอยู่ข้างบนสุด มันมีน้ำยาต่างๆ มาจนถึงโทนิกมาจนถึงเซรั่มแล้วที่เหนือสุดคือแอมพูลซึ่งแอมพูลนั้นก็คือสารสกัดที่เข้มข้นขึ้นกว่าเดิม ไม่มีสารเคมีแม้แต่นิดเดียวแอลกอฮอล์แม้แต่จุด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 หนึ่งก็ไม่มีนะฮะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใช้พลังธรรมชาติเอาชนะธรรมชาติของเส้นผม เพราะฉะนั้นปลอดภัยกับทุกคนและทุกๆหนังศีรษะแน่นอนครับ พบกับ Jonny Ampoule รับรองได้ครับว่าตัวนี้ดีกว่าเดิมแน่นอนครับ